สวัสดีครับ มาตอบคอมเมนต์พี่ชายท่านนี้กันนะครับ ที่พี่เขาคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ผ่าท่อแคทของพวกรถ สามร้อยหกสิบ ให้ดูหน่อยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ยังไม่มีท่อแคทรถ สามร้อยหกสิบ เข้ามานะครับ ผมก็เลยมีท่อตัวอย่างของรถบรรทุกอีกหนึ่งรุ่นมาให้ดูกันนะครับ และตัวที่ผมกำลังผ่าอยู่ณตอนนี้ก็เป็นท่อแคทของรถบรรทุก อ่าตัวฮีโน่หัวนอกนะครับ หรือตัวคิวกลางหรือสายไฟกลางนะครับ ลักษณะของตัวไส้แคทเขาก็จะต่างจากตัว Hino สามร้อยหกสิบ นะครับ เพราะตัวนี้เขาจะมีไส้แคทอยู่ สองบล็อกนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นเซรามิกฝั่งหนึ่งก็เป็น ดี พี เอฟ นะครับ ถ้าเทียบกับตัว สามร้อยหกสิบ แล้วตัว สามร้อยหกสิบ นั่นเขาจะมีแค่ตัวเซรามิกอย่างเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของเรทราคาก็มีราคาตั้งแต่เริ่มต้นหมื่นต้นๆถึงหมื่นปลายนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับไซส์แล้วก็ท่อแคทด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากดูผมทำคลิปเกี่ยวกับท่อแคทรุ่นไหน หรืออยากทราบในเรื่องของเรทราคา ก็สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ